ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ยังมีผู้ชมอีก เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่ไม่กดติดตามผมนะครับผมอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับผมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็อยู่กับพี่ฟรีโตสเหมือนเดิมผมแล้วก็วันนี้นะครับเราก็มาเอาชีวิตรอดในเกาะเกาะหนึ่งนะครับไม่รู้คือเกาะอะไรทุกคนนะแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยฮะไอตัวเล็กเรียกว่าตัวนิ่มเลยทุกคนนะโอเควันนี้พี่จะออกจะมาชีวิตรอดคนเดียวนะครับนี่ครับพี่กดแท็บไปนะทุกคนนะนี่ครับทุกคนมันไม่มีใครอยู่จริงๆนะพี่เนี่ยเนี่ยทุกคนนะพี่กดแทบจะบ้าทุกคนนะก็ไม่มีใครอยู่ในแบบว่าเขาเรียกว่าในแมปนี้นะทุกคนนะโอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมโดนอะไรวะทุกคนผมไม่รู้ว่าผมโดนอะไรอะแต่มันแต่มันเจ็บมากทุกคน หรือว่าไอตัวนิ่มนี่มันตีทุกคนเดี๋ยวเราวิ่งเราวิ่งกลับไปหาตัวนิ่มตัวนั้นดีกว่าทุกคนโอ้โห เลือดเหลือครึ่งหัวใจอะทำไมมันตีกระเด็นไกลขนาดนั้นนะทุกคนทำไมเหลือแค่นี้อะเอ้า ตัวนิ่ม ไอ้ข้าตัวนิ่มของเราอ่ะโอ้มีเสือด้วย <laughs> ผมจะไม่ยุ่งกับเสือนะครับผมว่าเสือมันต้อง <laughs> ผมว่าเสือน่าจะเป็นคนที่กินตัวนิ่มอ่ะทุกคนนะแต่ตัวนิ่มมันนัวมันม้วนหางใส่ผมผมนี่คือแบบตายเลยอะตายไปเลยทุกคนตัวนิ่มเจ็บซะเหลือเกินเราจะทำดาบมันทุกคนมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับเอาชีวิตรอดใครวะทุกคนคุณลุงเหรอเฮ้ยคุณลุงน่ากลัวว่ะผมไปก่อนแล้วกันมียีราฟด้วยทุกคนพี่อยากกินเนื้อยีราฟเหมือนกันทุกคนว่ามันอร่อยไหมเฮ้ยมีงูด้วยทุกคน เอายีราฟตายตายได้ไงวะส่วนโดนงูกัดทุกคนครับมีมีงูด้วยทุกคนมันจะกัดพี่ไหมโอ้มันโอ้มันเป็นแฟนกันน่ารักมันเป็นแฟนกันทุกคนดูดิโอ้มันเป็นแฟนกัน งูกัดเหรอทุกคนว่าไปแล้วเอ้ยเสือยังไม่กัดเลยทุกคนแต่งูกัดผมอะเห็นไหมเสือไม่น่ารักทุกคนเห็นไหมเออเว้ยสัตว์บนเกาะนี้น่าจะเป็นมิตรกับพวกเรานะครับผมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรวะเนี่ย เฮ้ย นี่คืออีหยังอ่ะ เฮ้ยน่ากลัวคืออะไรกัน น่ากลัวมากเลยนี่นายพรานเหรอนี่นายพรานนะครับนี่คืออะไรวัวลูกวัวทุกคนพี่เจอฐานรับ SCP ด้วยนะเอออยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น อืมฮึฮึเสือเฮ้ยเสือเสือหมอบเห็นเสือหมอบอย่างคิดว่าเสือกลัว ผมจำได้ว่าผมเดินมาผมยังไม่เห็นอะไรตรงนี้เลยนะมีรูปปั้นเนี่ยทุกคนนะเราลองมาฆ่าตัวนี้กันดีกว่ามันคืออะไรลูกวัวใช่ไหม เฮ้ย เดี๋ยวนะนี่คือโดนอะไรแล้วเนี่ยวัวลูกวัวระเบิดเหรอ เอ้ย เฮ้ยเสียงอะไรทุกคนตกใจหมดเลยอ่ะแล้วอยู่แล้วผมเล่นคนเดียวเลยนะตอนกลางคืนไอ้ตัวนิ่มมาดีตัวนิ่มตัวนิ่มอย่าอย่าตวัดหางใส่นะนะแม่งโคตรเจ็บเลยตัวนิ่มอ่ะตัวนิ่มอ่ะตัวนิ่มตัวนิ่มโอ้โหทำไมมันเยอะจังวะเฮ้ยโอ้โหขยายเผ่าพันธุ์เร็วมากครับเฮ้ยมีลูกตัวนิ่มด้วยแบบนี้ลูกตัวนิ่มเฮ้ยตัวนิ่มตีทุกคนวิ่งก่อนวิ่งก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บจะตายเลือดหนึ่งหัวใจทุกคนเลือดพี่เหลือหนึ่งหัวใจ ตัวนิ่มมันตีด้วยทุกคนนะไม่มีปลาหวานไอ้นี่ปลาฉลามนี่มันกัดป่ะทุกคน มีปลาด้วยทุกคน รู้สึกปลาฉลามจะไม่กัดนะครับอืมปลาตีไม่ตายเลยในน้ำมีสัตว์ทะเลแบบว่าหลากหลายมากนะทุกคนนะส่วนปลาฉลามเนี่ยตีแม่งอุ้ยมันกัดอู้อู้อู้โหไม่น่าตีเลยมันกัดผมตายเลยทุกคนพี่ว่าพี่ต้องแบบว่าตัดไม้ก่อนนะทุกคนตอนนี้เพราะว่าเหมือนกับของหายทุกคนมีปลาวาฬกระโดดเลยนะทุกคนปลาวาฬนี่กระโดดอย่างบ่อยเลยโอ้เสือเสือเสืออย่ากัดนะลูกอย่ากัดนะเจ้าเสือน้อยสีอะไรแดงๆดูเหมือนจะเป็นพระอาทิตย์ตัวอะไรแดงๆวะครับดาบกันดีกว่าหมูคนมันก็อยากมาใกล้ผมมันคือตัวอะไรอ่ะเอ้าหายอ้ายอ้ายเจ็บตัวอะไรทุกคนแดงๆเมื่อกี้อ่ะเฮ้ยตัวอะไรโอ้ยโอ้ยจะตายเฮ้ยนั่นมันคุณลุงกายพันธุ์นี่นะเออนั่นมันนั่นมันตัวอะไรทุกคนเฮ้ยเหมือนเดทับบี้ทุกคนเฮ้ยเฮ้ยกลัวกลัวอย่าเข้ามาใกล้กูนะอย่าเข้ามาใกล้กูนะอย่าเข้ามาใกล้นะวิ่งแล้วจ้าไอ้อย่าเข้ามาใกล้เอ้าหายตัวไปอีกแล้วหายตัวโคตรเร็วอ่ะไม่เร็วจังวะผมว่าผมว่ามันคงเป็นแบบไอ้พี่หมีช่วยด้วยพี่หมีพี่หมีคนแล้วไม่ให้พี่หมีช่วยถึงแม้พี่หมีจะกัดแล้วก็เถอะทุกคนคือมันน่ากลัวมากผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบว่าผีเทเลทับบี้นะทุกคนคิดเหมือนผมไหมพี่ว่าพี่พี่ว่ามันคือผีเทเลทับบี้เลยเพราะว่าผมเห็นมันตาสีขาวมันตัวแดงๆเหมือนเทเลทับบี้อะไม่รู้ว่ามันชื่อไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะทุกคนน่าชื่อลาล่าลิลี่โลโลอะไรนั่นน่ะเออมีโอกาสชื่ออย่างนี้นะหมีจะกัดเราไหมเนี่ยก็หมีไม่กัดนะครับเสียงแบฮักเลยวันนี้น้องหมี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 เฮ้ยใครยิงหมีเฮ้ยน้องหมีช่วยด้วยโอ้ยกัดทำเหี้ยอะไรเฮ้ยขอโทษ <laughs> เอาไปหยาบโอ้ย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 ใครยิงอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องหมีน้องหมีน้องหมีอย่าโดนดิน้องหมีน้องหมีตื่นก่อนพี่หมีตื่นก่อนตื่นดิโอ้ย <laughs> มันจะกัดไหมเนี่ยเย่พี่หมีกัดเราทุกคนเฮ้ยใครเผาอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวโอ้โหเสียงอะไรเนี่ยเสียงมันที่ผมแกล้งแกล้งเพื่อนเลยทุกคนโอ้โหโคตรหลอนเลยเฮ้ยทำไมไฟไหม้วะหรือว่าเป็นแบบการบูชาอะไรสักอย่างวะทุกคนหรือว่ามันเป็นที่ที่บูชาทำให้แบบไอตัวแดงๆแบบเทเลทับบี้ผีผีสิงนั่นแบบว่าเกิดขึ้นมาในชีวิตวะทุกคนเป็นเทเลทับบี้ที่น่ากลัวมากท่านที่เคยท่านที่เคยแบบว่าเกิดมาคือพี่จะบอกว่าพี่เป็นคนกลัวเทเลทับบี้เลยเออแต่แล้วก็แบบมาเจอแบบเป็นผีแม่งโคตรแบบกลัวยิ่งเข้าไปใหญ่เลยอะไรเนี่ยคืออย่างวะเฮ้ยนี่มันคือเครื่องอะไรเนี่ยเอิ่มเฮ้ยทำไมผมตายอ่ะ เสียงอะไรแล้ววะเนี่ยทุกคนเราวิ่งเราต้องวิ่งกลับไปเอาของนะครับเมื่อกี้ผมเหมือนเจอเครื่องหรือเครื่องอะไรด้วยก็ไม่รู้ทุกคนอะไรวะอะไรตีอะไรตีทุกคนเฮ้ยเฮ้ยพลังจิตเหรอเฮ้ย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 เมื่อกี้ผมผมเจอเครื่องแบบว่าเครื่องแบบอะไรสักอย่างทุกคนแล้วก็เจอมีดด้วยนะมันเป็นอะไรที่แบบว่าบ้ามากเมื่อกี้แล้วผมก็ตายเลยอยู่ดีก็ตายไปเลยทุกคนน่าเป็นของของต้องสาปนะครับนี่ครับเฮ้ยนี่ไงมีดเจอแล้ว damage โอ้โหสองล้าน ตัวอะไรอ่ะ มันคือเสียงเททับบี้เหรอ โอ้ตีทีเดียวตายทุกคนเราจะไปฆ่าไอ้คนยักษ์พวกนั้นกันนะทุกคนไอ้สัตว์ประหลาดตัวใหญ่อ่ะเออเราจะไปฆ่ามันกันนะครับด้วยดาบของเรายังไงล่ะ <laughs> ว่าไงไอ้กวก เสียงอะไรวะเนี่ย นี่ไอ้กวกสู้ได้หรือเปล่า นี่ไอ้กวก ดาบกูทรงพลัง ดาบทรงพลังคิดว่าสู้ไม่ได้หรอคิดว่าสู้ไม่ได้หรอ โอเค SCP ส่วน แกก็สู้ฉันไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละไอ้ทีเดบี้โง่คือฉันน่ะมีมีดที่ทรงพลังที่ เฮ้ย นั่นมันรีโมทเทพเจ้าทุกคน พี่ว่ามันน่าจะเป็นรีโมทเทพเจ้านะสู้ได้เปล่าสู้ได้เปล่ามันตีมันมันฆ่าไม่ตายเหรอเฮ้ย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 มันวิ่งกินอะไรอ่ะ วิ่งอะไรวิ่งอะไรก็มาดิอยากโดนแดกอ่ะมามาดิครับอยากโดนอยากโดนเขมือบจังเลยอยากโดนเขมือบจังเลยเฮ้ยทำหน้าทำหน้าทำตาทำหน้าทำตาทำหน้าทำตา ตายไปดิผมบอกเลยว่าผมมีมีดนี่คือผมเป็นพระเจ้านะครับในโลกใบนี้นะทุกคนเฮ้ยของอะไรเต็มตัวหมดเลยเททับบี้เมื่อกี้ก็แบบเฉยๆนะพี่ก็เฉยๆเลยเพราะว่าพี่มีมีดเทพเจ้าไง ถึงแม้มันจะฆ่าไม่ได้เหอะแต่มันก็สามารถแบบมันกลัวเราได้นะเออถึงแม้มันจะฆ่าไม่ได้รู้สึกว่าเราจะฆ่า monster แล้วนะทุกคนเราต้องปกป้องที่ที่นี้เพื่อให้ที่ที่นี้ปลอดภัยให้สรรพสัตว์บนเกาะนี้ปลอดภัยโดยเฉพาะไอ้เต้าตัวนิ่มนะครับเฮ้ยอะไรเนี่ยแกต้องตายโอ้โหตายสี่ห้ารอบแล้วไม่ต้องแบบกูต้องตายหรอก เฮ้ย เสียงอะไรวะทุกคนเฮ้ยอะไรวะอยู่คนเดียวเนี่ยกดแท็บเนี่ยอยู่คนเดียวเนี่ยก็มาเลยว่าคนเขียนป้ายอะต่อที่ส่งแป๊บ เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะผมผมอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย อ๋อตายไปแล้ว อยู่ที่นี่ได้ไงวะเฮ้ย แกมันเอ้ยเอ้ยอะไรพาฉันมาเหรอเฮ้ยไปไกลๆเลยไป อีกอย่างนะฉันมีวิธีที่ทำทำให้ฉันไม่กลัวนายหันหลังเข้ากำแพง ไอ้แบะแบะ ก็มีดีแค่ระเบิดกับฆ่าไม่ตายเหรอวะถ้าทำอย่างนั้นไม่ได้ก็ก็แค่แบบเทเลบี้โง่ๆตัวหนึ่งอะทุกคนเห็นไหมทุกคนดูดิมันลอยกลางอากาศอะทุกคนมันตาขาวด้วยมีฮีโร่บายเลยทุกคนเฮ้ยมองหาแปะเหรอหายไปดิมันมองผมทำไมวะ สงสัยมองคนหล่อทุกคนทุกคนมีลูกตัวนิ่มโอ้ คราวนี้เล่นหนักนะเนี่ยโอ้ไก่โอ้โหตายกันกาเลย โอ้ย โอ้ยจะฆ่ากูทำไมวะเนี่ยโอ้ยกดเกิดไม่ได้โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยทำอะไรเอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะมันทำอะไรเนี่ยมันให้เรามาเป็นเหยื่อฉลามอ่ะนั่นโลมานะไม่ใช่ฉลาม ฉลามกำลังไล่ไล่ไล่กินวานเพชฌฆาตอยู่โอ้โอ้โอ้มีมีฉลามลูก นี่มันฉลาม SCP นี่คนเป็นฉลามล่องหนอ่ะโอ้ โอ้โอ้ โอ้ยเอาอะไรเป็นรอดวะมีเป็นฝูงเลยตัวเดียวก็น่าจะตายแล้วมั้ง มี SCP ตรงนั้นนะทุกคนเราไม่มีอาวุธแล้วว่าจะสู้ได้หรือก็ไม่รู้นะเอาว่าเราจะหลีกเลี่ยงการปะทะกับมันละกัน วิ่งตามมาไหมวิ่งตามมาสินี่ก็วิ่งตามมาสิ มันคงไม่วิ่งตามหรอกครับเพราะว่าแบบว่ามอสมันบักๆนะช่วงนี้ เราจะเข้าไปในที่ที่นี้ครับแล้วก็ไปเอามีดมีดหรือว่าสมพลังของเรานะครับ ผมไม่รู้ว่ามีดผมตกอยู่ที่ห้องห้องไหนอะดิประเด็นอะผมยังได้มีดคืนมาเลยเอาไว้ต่อกรกับพวกสัตว์ประหลาดร้ายแสนชั่วร้ายทุกคนนี่นี่นี่ แกมันตัวอันตรายกูว่าคนที่เขียนป้ายนี่แน่เป็นตัวอันตรายมากกว่าผมนะครับนี่คืออะไรอะทำความสะอาดนะครับทุกคนทำความสะอาดนะครับ ไม่ทำความสะอาดนี่มันพวกนิสัยไม่ดีนะทุกคนแกนั่นมันตัวอันตรายไอเวนไม่ใช่ฉันซะหน่อยแกนั่นแหละแกนั่นแหละแกนั่นแหละ นี่ทุกคนระวังไว้ตรงนี้แล้วกัน อู้นี่มัน อู้ดาบ Excalibur เหรอ The Blade that takes soul ดาบดูดวิญญาณอย่างนั้นเหรอ ดูดวิญญาณ ดูดวิญญาณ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 เอ้ยไม่ตายว่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกับผมกันเนี่ยทุกคนโอ้กดกด respawn ไม่ได้ไฟมากเกินไปทุกคนดูดิทำไมมันไฟไหม้อีกแล้วอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้นั่นตัวอะไรอะ breaking news เหรอเดี๋ยวเป็นอะไรเนี่ยมันต้องมาเดินตาม เฮ้ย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 เป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย คนต้องวิ่งไปทะเลทรายอุ้ยทุกคนมีเจ้าหนอนจอมเขมือบด้วยอ่ะเอ้ยรถรถไฟจอมเขมือบสิไม่ใช่รถไฟจอมเขมือบโอ้ยหนีก่อนทุกคนมันยิงปืนใส่ผม โอ้ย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 ตัวอะไรอ่ะคนที่รถเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่คนที่รถดิมันคือตัวอะไรวะ ทุกคนครับก็นะครับจากคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพราะว่าพี่ไม่ไหวแล้วทุกคนโอ้โห monster เต็มหมดเลยทุกคน นะครับแล้วก็โอ้โหโอเคครับรู้ว่าใครแกล้งนะครับผมก็ไอ้เกตนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าครับกูจะมาแกล้งมันคืนทุกคนพี่จะมาแกล้งมันคืนนะขอสักห้าพันไลค์ทุกคนนะให้ขอขอสักพันไลค์ก็พอทุกคนนะโอเคทุกคนแบบนี้เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายเจอกันโดนแกล้งแน่เดท